หืม ทำอะไรฟักทอง หืมฟักทอง ทำอะไรลูก มีมองอะไรตรงนั้นมีอะไรลูกหืม ตรงนั้นมีอะไรลูกหืม ตรงนั้นมีอะไรล่ะ หืมตรงนั้นมีอะไร เอ้ย เอ้ยคันเหรอลูก หืมคันเหรอ คันเหรอ ไม่ได้อาบน้ำมานานแล้วนะเนี่ย หืม เอ้ย เอ้ย ทำอะไรลูก